ครับสวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่ที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะครับที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์ตอนนี้อยู่ที่บูธ I35 บูธของพรรคก้าวไกลนะครับก็จริงๆก่อนหน้านี้ไม่กี่วันจะเป็นธีมที่เราแกะกล่องดำออกค่อยๆลอกปัญหาของประเทศทีละแผ่นทีละแผ่นแล้วก็เป็น solution ก็คือแนวทางการแก้ปัญหาหรือนโยบายที่พรรคก้าวไกลจะเสนอในการเลือกตั้งครั้งต่อไป นะครับหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับก็มีการเปลี่ยน ธีมกันเล็กน้อยเพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมได้ครับด้านนี้ของบูธก็จะเป็นเรื่องที่ว่าให้ทุกคนมาช่วยกันแต่งเติมมาช่วยกันเขียนได้นะครับเป็นแต่ละเสานโยบายอย่างเช่นทุกจังหวัดไทยก้าวหน้าเกษตรไทยก้าวหน้าสวัสดิการไทยก้าวหน้านะครับคิดว่าอยากเห็นอะไรในการนำเสนอนโยบายของพรรคก้าวไกลต่อไปก็มาเขียนตรงนี้ได้ที่ผ่านมาถ้าใครติดตามเราจะมีการเปิดตัวเรื่องของนโยบายนะครับการเมืองไทยก้าวหน้าไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสนอการแก้ไข112นะครับเรื่องของการที่บอกว่าให้พระออกมาเลือกตั้งได้หรือการปลดล็อกรัฐธรรมนูญนะครับแก้ไขรัฐธรรมนูญต่างๆจริงๆก็เดี๋ยวจะมีเสานโยบายทยอยเปิดตัวต่อไปเรื่อยๆนะครับ2สัปดาห์1นโยบายนะครับเดือนหน้าจะมีเรื่องของทุกจังหวัดไทยก้าวหน้านะครับตอนนี้อยากเห็นอะไรในนโยบายที่ยังไม่เปิดมาเขียนกันได้เลยนะครับก็จริงๆเมื่อกี้ผมมีแขวนไปแล้วด้วยแล้วก็มีสิ่งแวดล้อมไทยก้าวหน้า นะครับจริงๆอันนี้เดี๋ยวจะมาเขียนให้เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวพาเดินทัวร์บูธก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาเขียนกัน วันนี้จริงๆมีนัดกันนะครับที่เห็นคนเยอะๆเนี่ยก็คือนัดพบพี่ทิมเนี่ยนะครับตอนนี้คิวแรกผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้คิวที่2ก็กำลังจะตามเข้าไปรอบละ15นาที ทราบว่าตอนนี้คิวเต็มแล้วนะครับ นี่น้องไข่ต้ม
ไข่ต้ม
กำลังเล่นกับ น้องผู้หญิงอยู่
ใช้เวลา
ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักไข่ต้มนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นให้โหวตได้นะครับก็จะมีสตาฟของพรรคนะครับคอยยืนถือสติกเกอร์อยู่นะครับแล้วก็ให้เราเลือกแปะได้ว่าเราถูกใจนโยบายไหนนะครับจริงๆกติกาง่ายๆครับถ้ามาที่บูธนี้ก็คือในนโยบายแต่ละด้านเนี่ยเราก็จะมีแบบนโยบายที่จับต้องได้นะครับอย่างเช่นเศรษฐกิจไทยก้าวหน้าก็จะมีเรื่องของการสร้างอุตสาหกรรมใหม่นะครับเราก็สามารถเอาสติกเกอร์นี้เลือกแปะได้เลยกติกามีอยู่ว่า
ห้ามแปะซ้ำครับผม
ห้ามแปะซ้ำนะเราจะไม่มีโหวตซ้ำเราไม่มีบัตรเขย่งนะครับพรรคเราไม่มีบัตรเขย่งนะก็เล่นกันตามกติกานะครับก็คือเราถูกใจมากกว่าหนึ่งนโยบายแปะได้มากกว่าหนึ่งนโยบายแต่ว่าหนึ่งนโยบายห้ามแปะซ้ำนะครับจะแปะหนึ่งก็ได้แปะสามก็ได้แล้วแต่
ใช่ครับ ใช่
นะเมื่อกี้ตรงนี้ผมแปะไปหมดแล้วนะครับก็มีเรื่องของรัฐไทยก้าวหน้าปลดล็อกท้องถิ่น นะครับ จริงๆตอนนี้ก็มาไข่ต้มอยู่ทุกวันนะครับก็ ถ้าท่านใดยังไม่เคยถ่ายรูปกับน้องไข่ต้มนะครับก็มาถ่ายกันได้ที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติมีถึงวันสุดท้ายวันอาทิตย์วันอาทิตย์นี้นะครับ
ไข่ต้มมีขายไหมครับขายที่ไหนครับ
มีขายครับที่บูธคณะก้าวหน้าครับจริงๆก็ในบูธคณะก้าวหน้าเองก็มีขายหนังสือหลายๆอย่างนะครับวันนี้มีออกปีนี้มีออกหนังสือหลายเล่มนะครับก็มีพูดถึงอภิปรายช้างกลางสภาต่างๆนานานะครับมีหนังสือใหม่ของรังสิมันต์โรมนะครับของพี่เบญจาของอาจารย์ปิยบุตรนะครับ เดี๋ยวเราเดินกลับไปนี่เดี๋ยวดูว่าผมจะไปเขียนนโยบายอะไรนะครับ ไม่เป็นไรครับ จริงๆวันก่อนเมื่อประมาณ วันสองวันที่แล้วเนี่ยผมก็มานั่งที่บูธนี้เหมือนกันนะครับก็ อันนี้แนะนำข้างในนิดนึงกระบวนการเนาะจริงๆเนี่ยไม่ใช่เฉพาะพี่ทีมนะครับก็จะเป็นสสของพรรคนะครับหรือว่าทีมงานของพรรคที่จะทยอยมาประจำอยู่ในบูธตรงนี้นะครับ
อ่า อ๋อ
ตัวบูธตรงนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเราตอนนี้เป็นกล่องใสแล้วก็เป็นตัวแทนว่าพอเราลอกปัญหาออกหมดนะครับตอนนี้เราเสนอนโยบายคือ solution ทางออกของประเทศเนี่ยกล่องใสเนี่ยก็คือเป็นตัวแทนที่บอกว่ารัฐไทยเนี่ยมีแสงสว่างเดินทางไปข้างหน้า
อ่า อ่า
และก็ข้างในเนี่ยก็คือทีมงานประชาชนแล้วก็รวมถึงคณะทำงานของพรรคที่ทุกอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับข้างในเนี่ยเป็นโต๊ะเมนูนโยบายครับเป็นแบบเหมือนดินเนอร์อาหารเย็นถ้าเราลองดูนี่ตรงนี้นะครับตั้งแต่หัวมุมของโต๊ะเราจะเห็นขวดสุราก้าวหน้าของเท่าพิภพ ขวดเบียร์ของเท่าพิภพตั้งอยู่ตรงหัวมุมนะครับถัดไปอีกหน่อยน้ำที่เป็น
อืม
ถังน้ำใสๆวางอยู่ตรงนั้นนะครับก็เป็นน้ำจาก
อ่า
อาจสามารถหอบมาถึงที่นี่จริงๆนะครับก็จริงๆเปิดให้ทุกคนดื่มตอนผมมานี่เหลือครึ่งถังตอนนี้เหลือก้นถังแล้วแสดงว่ามีคนลองดื่มจริงๆนะฮะก็น่าตื่นตาตื่นใจ
อ๋อ อ๋อน้ำประปาที่
น้ำประปาที่อาจสามารถ
ไปทำใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำให้ประปาดื่มได้นะโอเค
ใช่ที่ผ่านจากกรมอนามัยมีการตรวจแล้วครับว่าสามารถดื่มได้จริงนะครับแล้วก็ถัดไปตรงนู้นก็จะมีทะเบียนสมรสนะครับที่ไม่ระบุเพศ
อ๋อ อ๋อ
เพราะเราต้องการผลักดันเรื่องการสมรสเท่าเทียมนะครับเป็นการสมรสระหว่างบุคคลต่อบุคคล สุดตรงหัวมุมตรงนู้นก็จะมีเอกสารงบประมาณรายจ่ายนะครับที่ผมเข้าไปแปลง PDF เป็น CSV นะครับเพื่อเอาไปวิเคราะห์งบประมาณต่างๆได้ง่ายมากขึ้น นะครับจริงๆก่อนหน้านี้จะมีเก้าอี้สีแดงตั้งตรงนี้ครับเพื่อเป็นตัวแทนของบุคคลที่ถูกซ้อมทรมานหรืออุ้มสูญหายนะครับในเรื่องของประเด็นทางการเมืองต่างๆแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนธีมแล้วนะครับก็อาจจะไม่ได้จัดแจงเหมือนไม่กี่วันก่อน นะครับเดี๋ยว
เพื่อระลึกถึงเพื่อนของเราที่ไม่ได้มาและเพื่อนของเราที่ยังหักหายไปนะครับ
ใช่ ใช่พูดนะครับ เราอ้อมมาดีกว่า เดี๋ยวผม ขอเป็นส่วนร่วมตรงนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเขียนแล้วเดี๋ยวเราปิดไลฟ์กันเพราะว่าเดี๋ยว1 ทุ่มจะมีเวทีกลางผมจะเป็นพิธีกรนะครับสัมภาษณ์พี่ทิมเกี่ยวข้องกับการอ่านลดความเหลื่อมล้ำนะครับ นี่ สิ่งแวดล้อมไทยก้าวหน้า คือผมเข้าใจว่าอาจจะยัง ไม่ได้มีการเสนอกันในการเลือกตั้งครั้งหน้านี้แต่ผมคิดว่ามันจะต้องมาเร็วๆนี้แน่ๆนะครับผมก็เขียนนำไว้ก่อนเลย จริงๆอยู่ได้ทั้งเสานโยบายเศรษฐกิจแห่งอนาคต นะครับแล้วก็อยู่ได้ทั้งเสานโยบายเกษตรก้าวหน้าด้วยผมเขียนไว้2ป้ายเลยแต่แขวน2ที่
คลีนมีทคือ อะไรครับ
Clean Meat Clean Meat ครับเป็นการผลิตเนื้อสัตว์นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้วิธีการทางปศุสัตว์ในปัจจุบันนะครับเพราะว่ากระบวนการการผลิตเนื้อสัตว์ในปัจจุบันเนี่ยเราเลี้ยงเพื่อฆ่าเนาะ ทำมาหลายพันปีแล้วนะครับแล้วก็เป็นกระบวนการที่ขาดประสิทธิภาพอย่างแรงผมยกตัวอย่างตัวเลขง่ายๆครับทุกวันนี้เราเสียพื้นที่ประมาณ1 ใน 3ของโลกในพื้นที่เกษตรกรรมเนี่ยที่เพาะปลูกพืชเพื่อเอาไปป้อนให้กับสัตว์นะครับแล้วก็สัตว์เนี่ยกินพืชไปเยอะมากเลยเพื่อที่จะแปลงออกมาเป็นโปรตีนที่เรากินเนี่ย ไม่แบบ conversion rate มันน้อยนะฮะก็คือประสิทธิภาพแย่ นะครับแล้วก็ปศุสัตว์เนี่ยสัตว์ต่างๆก็ออกมาเป็นตดวัวตดควายใช่ไหมการก๊าซมีเทนผลิตก๊าซเรือนกระจกก็เป็นปัญหาโลกร้อนอีกนะครับจริงๆเนี่ยเทคโนโลยี clean meat ปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้10-20 ปีไม่น่าเกินนะครับจะผลิตเนื้อสัตว์จริงๆนะไม่ใช่ plant-based meat นะครับผลิตเนื้อสัตว์จริงๆได้เหมือนเนื้อจริงๆเนี่ย 100% เมื่อถึงตอนนั้นเมื่อไหร่ก็คือเราไม่ต้องผลิตเนื้อสัตว์โดยอาศัยการฆ่าอีกต่อไปไม่ต้องทำปศุสัตว์อีกต่อไปก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ sustain นะครับก็ลดโลกร้อนได้ด้วยผลิตเนื้อสัตว์ได้มากขึ้นได้ด้วยประหยัดทรัพยากรของโลกได้มากขึ้นด้วยนะครับสำหรับคนรักเนื้อสัตว์เลยถึงแม้ผมจะเป็นมังสวิรัติก็ตามนะครับ อันนี้ สิ่งแวดล้อมมีที่ไหนอีกตึ๊ดเศรษฐกิจแน่ อยู่สอนเศรษฐกิจด้วย โอเคเรียบร้อยครับก็เชิญชวนทุกท่านอีกครั้งนะครับย้ำอีกครั้งบูธ i35 มีถึงวันอาทิตย์นะมาที่บูธก้าวไกลได้แล้วก็มีบูธคณะก้าวหน้านะครับมีฟ้าเดียวกันนะครับมีอีกหลายสำนักพิมพ์ตอนที่อาจารย์ป๊อกรีวิวก็มีที่เคล็ดไทยก็มีหนังสือน่าสนใจหลายๆอย่างนะครับมาลอง จับจ่ายใช้สอยนะครับ
ได้หนังสืออะไรมาครับ
วันนี้ได้มาใหม่อีกเล่มหนึ่งมนุษย์6ตุลาครับเพราะความรู้ผมด้อยมากในเรื่องนี้ฮะไม่ค่อยมีประวัติศาสตร์ทางด้านนี้เท่าไหร่ก็หามาอ่านกันนะครับสวัสดีครับเจอกัน1 ทุ่มนะครับ